สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเจอกันในเรื่องที่สองของหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าในสาระเศรษฐศาสตร์นะคะก็คือการลงทุนระหว่างประเทศแล้วก็การค้าระหว่างประเทศนะคะการลงทุนระหว่างประเทศการค้าระหว่างประเทศนั้นมันคืออะไรก็คือการแลกเปลี่ยนสินค้าแล้วก็บริการผ่านเขตแดนของชาติประกอบด้วยการผลิตสินค้าเพื่อส่งออกแล้วก็การผลิตสินค้าเพื่อนำเข้านะคะ การค้าระหว่างประเทศก็คือมีความสำคัญในแง่การก่อให้เกิดการแบ่งงานกันทำระหว่างประเทศแล้วก็ส่งผลให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรในโลกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะก็คือเมื่อมีการค้าระหว่างประเทศเกิดขึ้นแต่ละประเทศก็จะพยายามผลิตสินค้าเพื่อส่งออกโดยยึดหลักความได้เปรียบในการผลิตโดยการส่งสินค้าที่ประเทศตนมีความชำนาญแล้วก็มีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำนะคะเพราะว่าเวลาส่งออกก็จะได้แบบว่า ขายได้กำไรมากๆนะคะ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดการค้าระหว่างประเทศนะคะข้อที่หนึ่งก็คือความแตกต่างในด้าน ภูมิศาสตร์นะคะภูมิประเทศภูมิอากาศก็คือแต่ละประเทศไม่สามารถผลิตสินค้าได้ทุกชนิดนะคะเพราะว่ามีความแตกต่างกันในเรื่องของภูมิประเทศนะคะครูยกตัวอย่างก็คือ ข้อที่หนึ่ง อย่างเช่นผลไม้อย่างเช่นเชอร์รี่ใช่ไหมเป็นผลไม้เมืองหนาว ก็คือ แน่นอนว่าประเทศไทยอ่ะผลิตไม่ได้เราก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะคะสองความแตกต่างทางทรัพยากรธรรมชาติ นั้นเป็นพื้นฐานในการกำหนดโครงสร้างการผลิตสินค้าแล้วก็บริการของประเทศต่างๆเนื่องจากการผลิตสินค้าแล้วก็บริการต้องอาศัยทรัพยากรธรรมชาติเป็นวัตถุดิบนะคะเมื่อมีทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกันไปก็ส่งผลให้เกิดการแบบว่าการค้าระหว่างประเทศครูจะยกตัวอย่างในข้อสองก็คือ อย่างเช่นประเทศไทยใช่ไหม ที่อ่าวไทยก็จะมีแท่นขุดเจาะน้ำมันแก๊สธรรมชาติแน่นอนว่าเรามีแต่มันไม่พอต่อความต้องการของคนในประเทศเราก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ สามความได้เปรียบทางการผลิต เนื่องจากประเทศต่างๆมีความสามารถในการผลิตสินค้าและบริการแตกต่างกันไป ดังนั้นแต่ละประเทศจึงมีผลิตการผลิตสินค้าที่มีต้นทุนต่ำแล้วก็มีความถนัด แล้วก็เมื่อผลิตแล้วส่งออกจะได้เปรียบคู่แข่งนะคะ สี่ความต้องการบริโภคสินค้าและบริการที่แตกต่างกันทั้งนี้นะคะมนุษย์มีความต้องการบริโภคสินค้าไม่เหมือนกันแล้วก็มีการหาแสวงหาสินค้ามาแบบว่าอุปโภคบริโภคอะตามความต้องการของตัวเองครูจะยกตัวอย่างนะอย่างเช่น ในอเมริกาใช่ไหมมันเป็นเมืองหนาวเขาก็จะแบบว่าบริโภคแป้งบริโภคไขมันอะไรประมาณนี้ ส่วนประเทศไทยเราก็จะบริโภคข้าวเป็นหลัก ประโยชน์ของการค้าระหว่างประเทศแน่นอนว่ามันต้องมีประโยชน์ มันถึงจะเกิดการค้าเกิดขึ้นนักเรียน หนึ่ง มีสินค้าเพื่ออุปโภคบริโภคที่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน โดยการค้าระหว่างประเทศอ่ะจะช่วยทำให้มีปริมาณสินค้าเพียงพอต่อความต้องการ ก็คือเราผลิตมาไม่พอหรือมันไม่มีในประเทศเราก็ต้องนำเข้าใช่ไหมเพื่อเพื่อสนองต่อความต้องการของคนในประเทศนะคะสอง ทำให้ประชาชนมีงานเพิ่มขึ้น เพราะการค้าระหว่างประเทศจะต้องมีการผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกเป็นจำนวนมาก ทั้งในภาคอุตสาหกรรม ภาคเกษตรกรรมนะคะ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องจ้างแรงงานเป็นจำนวนมาก แล้วก็ส่งผลให้ประชาชนน่ะมีงานทำ มีเงินใช้ทำให้เศรษฐกิจอ่ะมันขยายตัวนะคะ ประโยชน์ของการค้าระหว่างประเทศข้อสามนะคะ ก็คือผู้ผลิตสินค้ามีความรู้ความชำนาญในการผลิตสินค้าแล้วก็บริการมากขึ้นนะคะ โดยการค้าระหว่างประเทศนั้นน่ะ ผู้ผลิตจะผลิตสินค้าที่ตนมีความรู้ความชำนาญ เพื่อที่จะได้เปรียบคู่แข่งแล้วก็ได้รับการยอมรับแบบจากผู้บริโภคนะคะ สี่ มีการถ่ายโอนเทคโนโลยีระหว่างกันเกิดขึ้นนะคะ การค้าระหว่างประเทศจะมีการผลิตสินค้าในปริมาณที่มาก จึงมีการใช้เครื่องจักรกลที่ทันสมัยมาผลิตเพื่อเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะคะ ข้อห้าคือเศรษฐกิจของประเทศนั้นมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเพราะการค้าระหว่างประเทศทำให้มีรายได้เข้าประเทศเป็นจำนวนมากนะคะ ทั้งกำไรจากการค้าขายแล้วก็อัตราการเก็บภาษีที่เพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็เป็นผลดีต่อการพัฒนาประเทศนะคะ การลงทุนแน่นอนว่าการลงทุนระหว่างประเทศสามารถจำแนกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆนะ ก็คือการลงทุนทางตรงในการผลิตสินค้าแล้วก็บริการโดยตรงจากนักลงทุนชาวต่างชาติในลักษณะของบริษัทข้ามชาตินะคะ โดยเจ้าของทุนมีอำนาจในการบริหารงานอย่างเต็มที่ ส่วนใหญ่เป็นการลงทุนในระยะยาวนะคะ ที่มีการลงทุนเป็นจำนวนมากส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นการลงทุนการผลิตที่แท้จริงการลงทุนทางตรงคุณยกตัวอย่างเลยก็คือโรงงานที่อยู่ข้างๆโรงเรียนเรานะคะ จากบริษัทข้ามชาติ โรงงานฮิตาชิ โรงงานไฮเออร์ อะไรประมาณนี้ สอง การลงทุนทางอ้อมนะคะ เป็นการลงทุนของชาวต่างชาติ ทั้งที่เป็นบุคคลธรรมดา สถาบันการเงินนะคะ เป็นการลงทุนการเงินในตลาดการเงินของประเทศเพื่อต้องการกำไรในระยะสั้นๆนะคะ เช่นการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ต่อไปปัจจัยที่ก่อให้เกิดการลงทุนระหว่างประเทศนั้นมีสองปัจจัยหลักๆนะคะ หนึ่ง ต้องการลดต้นทุนการผลิตโดยการโยกย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศที่มีบรรยากาศที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงทางด้านการเมือง มีค่าจ้างแรงงานที่ต่ำ มีระบบภาษีที่ต่ำ แล้วก็ประชาชนมีความขยันซื่อสัตย์ แล้วก็มีกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ไม่เข้มงวดนะคะ ก็คือถ้าหลายๆอย่างนี้มันประกอบกันแน่นอนว่าเขาอ่ะก็จะมาลงทุนง่าย คือต้นทุนการผลิตก็จะถูกนะคะ เมื่อขายออกไปอ่ะหรือส่งออกเขาก็จะได้กำไรมากนะคะ ต่อไปคือต้องการขยายตลาดหรือการสร้างอำนาจผูกขาดทางด้านการค้า การขยายการลงทุนไปยังดินแดนอื่นมีจุดมุ่งหมายสำคัญเพื่อผูกขาดตลาดการค้านั้นแต่เพียงผู้เดียวนะคะ สอง ลักษณะของประเทศที่น่าลงทุนนะคะ อันดับแรกเลยคือมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าแล้วก็บริการนะคะ สอง มีค่าจ้างแรงงานที่ต่ำนะคะ ก็คือเมื่อต้นทุนการผลิตต่ำแน่นอนว่าเมื่อส่งออกหรือขายออกไปอ่ะ กำไรก็จะสูง สาม เป็นประเทศที่เป็นตลาดใหญ่มีจำนวนผู้บริโภคเป็นจำนวนมากรวมถึงการกำลังซื้อที่สูงแน่นอนว่าเขาผลิตในประเทศเราอ่ะถ้าในประเทศอ่ะมีกำลังซื้อที่สูงใช่ไหมเขาขายในประเทศอ่ะก็ได้เยอะพอเขาส่งเออ ส่งออกก็จะได้เยอะก็คือมีแต่กำไรกับกำไรนะคะ ยิ่งขายมากยิ่งได้มาก ห้า รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศเช่นการลดภาษีให้สำหรับนักลงทุนจัดหา สาธารณูปโภคพื้นฐานที่จำเป็นต่อการลงทุนให้เพียงพอต่อการลงทุนหรือให้สิทธิพิเศษอื่นๆเพื่อเป็นการจูงใจผู้ลงทุนนะคะ ต่อไปประชาชนไม่ต่อต้านการลงทุนจากต่างประเทศมีความเป็นมิตรกับนักลงทุนรักษาผลประโยชน์ของนายจ้างนะคะ ข้อนี้นักเรียนจะเห็น ตามข่าวนะอย่างเช่นชาวบ้านประท้วงชาวบ้านก่อม็อบแปลว่าไม่ให้สร้างโรงงานถ่านหินไม่ให้ขุดเหมืองแร่แน่นอนว่านายทุนอ่ะเขาไม่ได้มาแบบว่าดมแก๊สหรือมากินน้ำเสียอะไรอ่ะเขาก็นั่งสบายในห้องแอร์แล้วก็บริหารงานแบบว่า ข้ามประเทศไปส่วนคนที่ได้รับผลกระทบอ่ะก็คือประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เขามาลงทุนนั่นเองนะ ประโยชน์ของการลงทุนระหว่างประเทศนะนะคะหนึ่งเลยเศรษฐกิจของประเทศอ่ะมีการขยายตัวในอัตราที่สูงขึ้นเพราะการลงทุนอ่ะจะมีการขยายกำลังการผลิตสินค้าและบริการเพิ่มมากส่งผลให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจขึ้น แล้วก็ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะมีการจ้างงานประชาชนมีรายได้เกิด การจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ เศรษฐกิจมันก็ เฟื่องฟูขยายตัวใช่ไหมอย่างเช่นการตั้งโรงงานตรงเนี้ยข้างๆโรงเรียนเราเนี่ยหลายๆโรงงานครูเชื่อว่าพ่อแม่เราหลายคนอะทำงานที่ตรงนี้รายได้หลักก็มาจากตรงนี้แน่นอนว่า โรงงานตรงเนี้ยมันเป็นของบริษัทต่างชาตินักเรียนก็คือการลงทุนทางตรงนั่นเอง คือเงินที่เรามาเรียนทุกวันนี้ก็มาจากการที่พ่อแม่เราอะไปทำงานที่โรงงานนี่แหละใช่ไหม เราก็มองแบบว่ามันก็มีประโยชน์ พอมันมีแบบว่าประโยชน์แล้วมันก็จะมีโทษตามมาแต่ในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงประโยชน์ก่อนนะคะ อ้าวเดี๋ยวครูพูดยังไม่หมด ข้อสุดท้ายก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าแล้วก็วัตถุดิบที่ผลิตในท้องถิ่นเพราะการลงทุนระหว่างประเทศนะคะจะเป็นการกระจายสินค้าในวงกว้างโดยนักลงทุนอ่ะจะนำสินค้าหรือวัตถุดิบอ่ะ ไปจำหน่ายยังตลาดต่างๆทั้งในและต่างประเทศนะคะ ผลกระทบเมื่อกี้เป็นประโยชน์ทีเนี้ยเป็นผลกระทบในการลงทุน นะคะ ผลกระทบอะมีอะไรบ้าง หนึ่ง การสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติที่เพื่อใช้ในการผลิตสินค้าเมื่อมีปริมาณ เพิ่มมากขึ้นการผลิตมากแน่นอนว่าการใช้ทรัพยากรก็มากขึ้นทรัพยากรก็ร่อยหรอ ทรัพยากรมันมีสองแบบใช่ไหม ใช้แล้วหมดไปกับใช้แล้วไม่หมดไป ถ้าใช้แล้วหมดไปเราจะเรียกว่าร่อยหรอ แต่ว่าใช้แล้วไม่หมดไปอ่ะเราจะเรียกว่าเสื่อมโทรม อย่างเช่นในรูปก็จะเป็น ทรัพยากรธรรมชาติที่เสื่อมโทรมก็คือทรัพยากรทางน้ำนะ นักเรียนเห็นขยะน้ำก็เป็นสีดำอะไรประมาณเนี้ย อากาศก็เป็นพิษ สอง ส่งผลกระทบต่อวิถีการดำเนินชีวิตของประชาชนโดยตรง เพราะเมื่อมีการขยายการลงทุนเพิ่มมากขึ้นน่ะ วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของคนในท้องถิ่นก็จะถูกทำลายนะคะ อย่างเช่น การดำเนินชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนๆน่ะ มีลักษณะเรียบง่ายก็คือการทำการเกษตรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีคุณธรรม จริยธรรม แต่เมื่อมีการขยายการลงทุนอ่ะ มีความเจริญใช่ไหม ทางด้านวัตถุแน่นอนว่า ยกตัวอย่างโรงงานอีกแล้ว ไม่ต้องยกตัวอย่างไกลหรอกนักเรียน ก็คือ เราต้องแข่งขันกับเวลา ก็ต้องคือต้องเข้างาน พ่อแม่บางคนก็เข้าหกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้า คือไม่เกินแปดโมงใช่ไหมล่ะ ก็คือแข่งกับเวลา เร่งรีบกับการใช้ชีวิต แต่ว่าคำว่าอันเนี้ยที่บอกว่าไม่มีน้ำใจต่อกัน คุณธรรมจริยธรรมลดลงอ่ะ มีความเห็นแก่ตัวมากขึ้น อันนี้ มันไม่ใช่นักเรียน เจริญทางวัตถุอ่ะ มันไม่ใช่ว่า ความแบบ จริยธรรมมันจะตกต่ำหรือสวนทางกันนะ ครูว่ามันอยู่ที่การปลูกฝังมากกว่า ถ้าเราเคารพในสิทธิ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองอะ แน่นอนว่าสังคมเนี้ยมันไม่มีปัญหาแน่นอน คือ คุณก็ทำตามหน้าที่ของคุณ แล้วก็อย่าละเมิดสิทธิคนอื่นก็แค่นั้นเนาะ สาม นักลงทุนในประเทศอะ ได้รับผลกระทบจากการลงทุน เพราะการลงทุนระหว่างประเทศอะ นักลงทุนจากต่างชาติจะมีเงินทุนเพื่อการลงทุนเป็นจำนวนมากใช่ไหม สามารถเพิ่มการผลิตได้เมื่อนักลงทุนในต่างประเทศมีทุนน้อย การผลิตอะ มันผลิตแบบว่าได้จำนวนน้อยมีต้นทุนสูงก็คือแข่งขันเขาไม่ได้ก็ต้องแบบว่า ปิดโรงงานหรือ หยุดการผลิตไป แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือประเทศประสบกับปัญหาการขาดดุลการค้าเพราะการลงทุนระหว่างประเทศอาจจำเป็นที่จะต้องนำเข้าสินค้าประเภททุนเช่นเครื่องจักรที่ทันสมัยแล้วก็มีราคาแพงจากต่างประเทศนำมาใช้ในการผลิตสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพนะคะให้ได้เปรียบคู่แข่งจึงทำให้ประเทศประสบกับปัญหากับการขาดดุลการค้าก็คือ กับต่างประเทศก็คือการนำเข้าสินค้ามากเกินไปนะคะ อันนี้ก็คือ ผลกระทบจากการค้าระหว่างประเทศแล้วก็การลงทุนของต่างประเทศนะ ต่อไปจะเป็นเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สามการกีดกันทางการค้า เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในชั่วโมงต่อไป วันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นักเรียนคันคอมาก